หินกรวดมน ห้วยท่า ตำบลนางั่ว อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ หินกรวดมนเป็นหินตะกอนพัดพา มีเนื้อหยาบ ประกอบด้วยชิ้นเศษหินหรือเม็ดกรวดที่มีความมนสูง มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ สอง มิลลิเมตรขึ้นไป เมื่อถูกกระแสน้ำพัดพามารวมกัน สารละลายในน้ำใต้ดินทำตัวเป็นซีเมนต์ ประสานให้อนุภาคใหญ่เล็กเหล่านี้ ฝังตัวอยู่ในเนื้อก้อนหินที่เกาะรวมตัวกันเป็นก้อนขึ้นมาใหม่ หินกรวดมนที่ตำบลนางั่วนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดในยุคไทรแอสซิก การเดินทาง จากทางหลวงหมายเลข สองสามสี่ เลี่ยงเมืองเพชรบูรณ์ ทางแยกตรงข้ามกับร้านไนท์คอฟฟี่ ไปทางตะวันตกตามถนนลาดยาง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาไปตามถนนลาดยางอีก สองจุดเจ็ด กิโลเมตร มีทางแยกเป็นถนนดินทางซ้าย ขับผ่านที่ไร่ชาวบ้านไปตามทางอีก สามจุดหนึ่ง กิโลเมตร โดยก่อนจะถึงแหล่ง จะพบห้วยท่าอยู่ซ้ายมือ ขับเลียบห้วยไปอีก สามร้อย เมตร เดินลงไปทางซ้ายอีก สิบ เมตร ก็จะถึงแหล่ง ทางเข้าถึงค่อนข้างไกล แนะนำให้ไปตามพิกัดที่แสดงไว้ และต้องใช้รถยกสูงหน่อย ไม่แนะนำให้ไปในช่วงหน้าฝนหรือหลังฝนตก เพราะเส้นทางจะลำบากพอสมควร